ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกินข่าวเล่าเรื่องนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็มาอยู่กับอาหารตรงหน้านะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ชื่อว่าร้านเปรมณีเหมือนเดิมนะครับ ยังกินได้หมดนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมากินกันแบบ ให้มันจบๆไปนะครับ ซึ่งตอนนี้แบบอะไรก็ไม่รู้งอกมาทุกคนไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่า แต่ว่าเราก็จะพยายามนะครับ ทุกคน น่ากลัวมากตอนนี้ ซึ่งมีทั้งกุ้งแล้วก็ปูนะครับ แล้วก็มีไข่ไข่ดองซีอิ๊วนะครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็นโอ้ยมันติดข้าวทุกคน มันเป็นแกงเปิดทุกคน มันเป็นแกงเปิดของที่บ้านนะครับ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย กระถินเห็ดแล้วก็ พวกแบบ ก็มีแค่นั้นแหละ กระถินเห็ดฟักทองครับ แล้วก็หน่อไม้นะครับ แล้วก็มีหมูแล้วก็ แล้วก็มีหมูครับแค่นี้ครับ ผมชอบกินเพราะว่ามันแบบเป็นแบบ ต้มๆอะไรเงี้ย ผมเป็นคนชอบชอบกินแบบอาหารต้มๆน้ำๆมากๆครับ ชาบูเนี่ยชอบมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งเลยนะครับ ขออนุญาตไม่เอาออกนะเพราะว่ามันเปื้อนนะครับหรือว่าออกหรือว่าออกแล้วกัน แต่ก็จะเปื้อนนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเช็ด โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากินกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็พูดคุยกันครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้นะครับ วันนี้นะครับคือวันพฤหัสนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับเป็นวันที่นับสิบจะจูบนะครับได้ on air ไปนะครับ เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ จะบอกว่า ตึงมากทุกคน เป็น อี พี ที่แบบหน่วงมาก คือแบบปกติเราเป็นคนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่า เออแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับซีรีส์อยู่แล้วเว้ยว่าเอออัดคลิปแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบเป็นกึ่ง recap แต่เป็น short recap แบบว่าสิบห้าวิสามสิบวิหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยครับทำลงไว้แต่ว่าเป็น อี พี ที่แบบ เรารู้เลยว่า ถ้า อี พี ไหนก็ตามที่แบบเนื้อหามันหนักหน่วงมากๆแบบว่ามีปมหนักๆเนี่ยแบบทำคลิปไม่ค่อยได้อยู่แล้วแน่นอน ซึ่ง อี พี นี้ อี พี สิบเอ็ด ของนับสิบจะจูบเป็น อี พี นั้นเว้ยที่แบบ เฮ้ยไม่รู้จะพูดไม่รู้จะอัดคลิปตรงไหนให้แบบใครดูเลยแบบมันหนักมันแบบมันหน่วงมากแบบมันแบบเอาเรื่องมากๆแบบแย่ไม่แย่ในที่คือแบบแย่ทางความรู้สึกเรารู้สึกว่าโอ้มันเนื้อหามันแบบหนักหน่วงเกินแบบทำอะไรต่อไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวว่าค่อยๆเล่าแล้วเราจะค่อยๆเล่าไปทีละประเด็นนะครับเพราะว่า ถ้าได้พูดอ่ะในหัวก็มีเยอะเหมือนกันว่าจะพูดเรื่องอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับข้าวกับกุ้ง ดองซีอิ๊วครับ อืม กุ้งเขาอร่อยอ่ะอร่อยก็อร่อย กุ้งก็อร่อยแล้ว ตัวซีรีส์ใช่ไหมครับ คือเขากำลังพูดถึงประเด็นที่คู่จิ้นกับคู่จริงเว้ยเคยมีปัญหาเรื่องนี้มานานมากซึ่งไม่ค่อยที่จะมีใครแบบว่า อธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจกับมันเท่าไหร่เว้ย มันจะมีทีมที่ เป็นคู่จิ้นใช่ไหม ทีมคู่จิ้นแล้ว คู่จิ้นนั้นน่ะดันมีคู่จริงซึ่งเขามีตัวตนจริงๆอ่ะเป็นแฟนจริงๆอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นวอสองวอเว้ย ของคู่จิ้นแล้วก็คู่จริงเลยทำให้แบบว่าเกิดสงครามของแฟนคลับกันนะอืมแล้วซีรีส์เรื่องเนี้ย ตั้งแต่เริ่มนะเขาถ่ายทอดเรื่องราวของการทำซีรีส์วายอยู่แล้วและนี่ก็คือหนึ่งในปัญหาของเรื่องนั้นก็คือเรื่องของคู่จิ้นกับคู่จริง มันเลยกลายทำให้ภาพเป็นเป็นภาพเขาเรียกว่ามันเป็น มันจะเป็นอะไรวะ มันเป็นภาพจำไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบจะเป็นนักแสดงหรืออะไรเงี้ยการมีแฟนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเป็นเรื่องใหญ่ ในอนาคตมากๆอะไรเงี้ยอืม แต่เราก็มองไปว่าก็หลายคู่เขาก็มีแฟนเขาก็ยังสามารถที่จะสามารถ ทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมหรือว่าอย่างยาย่ากับณเดชน์ก็ยังเป็นแฟนกันเขาก็ยังสามารถที่จะเล่นละครกับคนอื่นก็ได้หรือว่าเออมาประดินกับคิมเบอร์รี่อย่างริชชี่กับก๊อตเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ว่าการมีแฟนมันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวนักแสดงอะ คุณภาพของนักแสดงมันไม่ได้ลดลงเลยเว้ยจากการมีแฟนมันไม่ได้จำมันไม่ได้เป็นเลยเว้ยแต่ว่ามันมีเรื่องเรื่องนึงที่มันจะเกี่ยวโยงกันมาก็คือแฟนคลับ อืม เรื่องแฟนคลับอ่ะก็ ก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะเพราะว่า หลายๆอย่างทั้งละครทั้งซีรีส์เองก็ถูกขับเคลื่อนด้วยแฟนคลับถูกปะ เพราะสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาต้องการให้แฟนคลับดูแล้วแฟนคลับไม่ชอบก็แสดงว่าแฟนคลับก็จะไม่ดูแต่กลายเป็นว่าแฟนคลับนั้นไม่ชอบที่คนที่เขาดูมีแฟนจริงๆแล้ว มันดูดูดูสมเหตุสมผลป่ะทุกคน มันก็ดูไม่ใช่ใช่ไหม อืมดูแปลกๆอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวก่อนแกะฉลากก่อน แวบให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันคืออะไร นี่เป็นน้ำอัดลมนะครับขวดใสขวดใสน้ำใสกับฝาเขียวนะครับถ้าอยากเป็นสปอนก็เข้าได้นะครับ <laughs> มากินเดี๋ยวมันเผ็ด เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแบบละเอียดอ่อนเลยแล้ววันนี้ก็คือใน TikTok ก็คือแบบว่าพูดคุยกันแบบว่า เยอะมาก จริงๆเยอะมาก แล้วแบบจริงๆก็อยากถามนะรู้สึกว่ามันจะมีวิธีการที่แบบว่าพอจะทำให้เรื่องแบบเนี้ยมันแบบไปทางที่ดีขึ้นหรือแบบเราสามารถที่จะแก้ไขหรือแบบทำให้มันแบบ อยู่ตรงกลางระหว่างทุกคนได้เงี้ยมันพอจะเป็นไปได้ไหมก็ ก็ยากอีกแหละก็เป็นเรื่องที่แบบ ตอบยากว่ะทุกคนว่าไหมมันมันเป็นเรื่องที่ตอบยากอะ โอ้โหแบบ อันนี้คือเขาแถมมาให้ทุกคนนะครับแถมมาให้เราเว้ยมันคือไข่ดองน้ำปลาครับ กินแล้วเมื่อวานอร่อยมากว่ากินแบบเปล่าๆจะบอกว่าเมื่อวานกินน่ะ แบบรู้สึกหน้ามืดเว้ยทุกคนแบบว่า อยู่ก็หน้ามืดขึ้นมาไม่รู้ทำไมเว้ย วันนี้ก็เลยแบบ อ่ะเรามากินข้าวแล้วกันเนาะกินข้าวแบบ พอลดบรรเทาอาการ สักครึ่งนึง ใส่เห็ดหน่อยให้ใส่พริกหน่อย นี่ทุกคน อืม เรามาเรื่องอะไรเหรอ ซึ่งนี่ที่แผ่ถึงเรื่องของ สิ่งที่มันกระทบหลายๆอย่างของ แฟนคลับที่มองเรื่องคู่จิ้นกับคู่จริง มันเลยทำให้กระทบถึงหนึ่งเรื่องของซีรีส์ที่ในซีรีส์ครับผู้ชายหัวโหดอ่ะ มันกระทบ เพราะว่า ตัวหนังมันกำลังแบบตัวซีรีส์มันกำลัง on air เว้ยแล้วเขาได้มันมีข่าวเรื่องนี้มามันเลยทำให้คนดูอ่ะ feedback ไม่ดีมากับทางซีรีส์แล้วมันก็ส่งผลกระทบไปในวงกว้างเลยทั้งตัวซีรีส์ตัวสำนักพิมพ์เองตัวนักเขียนเองเนี่ยซึ่งตัวนักเขียนก็คือทุนจีนที่เข้ามาเกี่ยวด้วย เราก็เลยรู้สึกว่า โอ้โหแค่เรื่องเดียวนี่แบบ เป็นเป็นเอามากขนาดนี้เลยเหรอแล้วประเด็นก็คือ จีนเองก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องแบบนี้เว้ยซึ่งนับสิบเองอ่ะเราบอกเลยว่านับสิบเองไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่านับสิบเราเพิ่งมารู้เหมือนกันในเรื่องนี้ก็คือ นับสิบไม่ได้แบบ worry อยู่แล้วว่าใครจะสนใจอะไรเพราะว่าสิ่งที่เขาสนใจมีคนเดียวก็คือจีน อืมแค่จีนคนเดียวเท่านั้น ผมก็อาจจะแบบฉีกสัญญาได้เลยอ่ะ จ่ายเท่าไหร่ผมก็จ่ายแต่แค่ไม่อยากเลิกกับจีน แต่จีนอ่ะเราว่าจีนก็ มันไม่มีทางที่ดีกว่านี้นอกนอกจากที่จีนทำอ่ะอืมเพราะว่า ตัวนับสิบเองก็ยังมีอนาคตที่แบบยังรออยู่แล้ว นับสิบเองก็ จะเรียกว่านับสิบเองก็เอาชีวิตของหลายๆคนมาฝากไว้กับเรื่องนี้เหมือนกันนะ ตัว ผู้ผู้จัดการ ตั้มพี่ตามแล้วก็ตัวกำกับแล้วก็ตัวฐานแฟนคลับที่แบบ เขาอยากดูนับสิบอ่ะอืมมันก็มีความผิดหวังนิดนึงแหละ แต่มันเป็นคนละเรื่องไงคนละเรื่องกันเว้ย กูพูดถูกปะวะ เริ่มงงแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละครับแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้า น่าเศร้า แต่ อี พี นี้แบบขอพูดเรื่องนึงคือไม่เข้าใจเอ๋ยเลยนะเอาจริง ไม่เข้าใจว่าเอ๋ยจะแบบ ทำแบบนั้นมันทำไมอ่ะ หรือแบบ ที่ออกไปร้องไลฟ์นั่นคือแบบทำให้คนอื่นสนใจมากขึ้นนี่หรออันนี้คือหิวแสงใช่ไหม ของแสงก็มาถึงแล้วนะ แต่เป็นแสงที่แบบ มีทั้งดีและไม่ดีอ่ะอืมมีคนให้กำลังใจเอ๋ยก็จริงแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่แบบว่า ด่า ด่าแบบว่าปลอมสร้างภาพอะไรเงี้ย ทุกคนนี่มันคือเรื่องในซีรีส์นะเว้ยเรากำลังวิเคราะห์ถึงเรื่องในซีรีส์นะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะเว้ยทุกคนแต่ว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องจริง คือมันมีมูลของเรื่องจริงแต่มันคือเรื่องของซีรีส์เว้ยเข้าใจปะคือซีรีส์มันถ่ายทอดเรื่องของแบบของแบบความจริงมาให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยเข้าใจปะเออ ทุกคนต้องแบบ get นะเว้ย แต่ก็อืม ถ้าเป็นเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะถ้าให้เป็นเราไปแก้ปัญหาอะไรแบบนั้นก็ก็ยากเหมือนกันนะ ยาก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 เอาเรื่องเลยอะ ทำไงวะ มันไม่มีตรงกลางอ่ะมันไม่มีตรงกลางจริงๆนะ เริ่มพูดบทแล้วนะเนี่ย เพราะว่านั่นแหละครับสิ่งที่มันจะมาเล่าก็มีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วน่าจะนานแล้ว <sighs> เราเราเชื่อนะว่าวันหนึ่งอะถ้าเกิดว่า มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกอะเราก็อยากให้คนที่เป็นแฟนคลับอะมีสติมากกว่านี้เว้ยสติสติในที่นี้คือแบบว่าอยากให้ทุกคนเลยเออใครก็ตามที่เรารักเขาในผลงานเนี่ยเออเราทุกคนก็ล้วนแต่ อยาก support ผลงานเขานั้นแหละแต่วันใดก็วันใดวันใดวันหนึ่งก็ตามที่เกิดว่าเขาชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องมีความสุขเอ้ยจะต้องมีความทุกข์ด้วยความสุขของเราถูกป่ะมันความสุขของเราคือการที่เราชอบเขาแล้วเราไม่สามารถให้เขามีแฟนหรือมีความสุขกับใครก็ได้ครับ ซึ่งเราว่ามันไม่ถูกเว้ยมันไม่ถูกตรงที่เราเอาความชอบหรือความคิดหรือความรู้สึกของเราเป็นบังคับเขาให้ให้เขาเป็นแบบที่เราอยากให้เป็น อืมมันไม่ควรเว้ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าแฟนคลับที่ดีควรจะมีความเข้าใจ ไม่ใช่ทำใจทุกคนทำใจมันเราว่าคำนี้มันก็ยังไม่เหมาะกับกับถึงตอนนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนอาจจะพูดคำว่าถ้าเกิดว่าคู่จิ้นของตัวเองมีแฟนเราก็ควรจะต้องทำใจใช่ไหมแต่แบบเราอาจจะว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งที่คู่จิ้นของเรามีแฟนจริงๆขึ้นมา อยากจะให้ทุกคนอ่ะ เข้าใจเขาให้มากขึ้นเว้ยเข้าใจมากกว่าที่เข้าใจตอนนี้เว้ยคือแบบอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะอืมแล้วแล้วเราคิดว่า มันก็ยังจะมีความทรงจำดีๆอยู่เว้ยเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องใหม่ที่เราต้องเข้าใจมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของเขาที่กับแฟนของเขาเองเลย อืมอยากให้ทุกคนรักเขาที่ผลงานและก็รักเขาที่เป็นเขารักความสุขของเขาด้วยอะไรเงี้ยเออ น่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีน่ารู้สึกว่าน่าจะดีครับเรื่องนี้ก็คงจะต้องปรับกันไปแต่ว่าก็ขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้มากที่เริ่มจุดประกายให้ทุกคนได้คิดแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่อ่ะมันแบบ มันสมควรหรือเปล่า เอ่อความรักที่แบบทุกคนแบบ รักเขาแล้วแบบมันไม่ดีกับเขาเนี่ยมันสมควรหรือเปล่าครับก็แบบ อืมก็นั่นแหละทุกคน เนาะนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับอันนี้เยอะไปแล้วไว้เจอกันท่าหน้าครับบ๊ายบาย